ด้วยนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ MAWIN อันฟาเพชรโนหนึ่งนั่นเองนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits แล้วตอนนี้ผมก็เวลตันแล้วฟาร์มโคตรนะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาหากีตาร์บูกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรอตอน อะไรนะ full moon กันนะครับ ได้ข่าวว่า Blox Fruits อัปเดตด้วยนะครับนะก็พวกคุณก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหมัดมังกรรอก่อนนะครับนะ โอเค ไปกันเลย ผมว่าผมจะไป ตีบอส elite ไม่ใช่บอส elite ก็ตีนั่นแหละ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาดาบยามะกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ผมก็ตีบอส elite มา5ตัวแล้วก็ได้หมวกนี้มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปเกาะนี้ ตีบอส stone เพื่อ ได้ อะไรนะ หมวกนักบินนะครับ เรียก ว่าแต่บอส stone เกิดตอนไหนเนี่ย โอเคนะครับนะ น่าจะเกิดอีก10 นาทีมั้งอันนี้มั้งนะครับ โอเค เดี๋ยว เราตัดไปก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมตัดแป๊บเดียวเองเฮ้ยเดี๋ยว full moon เหรอเฮ้ย what อ๋อสี full moon สีฟ้า ไอ้ที่ไปเกาะนั้น มันสามารถทำเผ่าวีสีนะพี่ ไม่ได้เดี๋ยวตีบอสตัวนี้ก่อน บอส เดี๋ยวทำกีตาร์บุ๊กได้ไหม วันนี้เราก็จะเอาดาบยามะกับกีตาร์บุ๊กนะครับนะ เดี๋ยว ตีบอสก่อน เบอ บอสไม่เออ เหนื่อยจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมตัดเดือนนะ โอเค เดี๋ยวผมเลิกกันนะ แต่เก่งกว่าคนตั้ง5 ล้านเท่า ไม่ดี โอ้ยนะ สังคม Blox Fruits ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เกลียดเกลียด โคตรเกลียด โอ้ย อยากจะพูดออกมาจากใจจริงว่าผมเกลียดไอ้คนนี้มาก ชื่อก็กิไอ้คนนี้ ทุกคนครับ ช่วยกดนิ้วกลางใส่คนนี้หน่อยครับ ว่า ไปครับ เมื่อกี้ผมเจอเด็กเอ๋อ ของแท้ เกลียดเด็กเอ๋อแถวนี้นี่เอง ข่าวพวกกู เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวในอนาคตตามไล่ฆ่ามึงแน่ มาครับ ทำต่อ บอกเลย <laughs> มันสะเก็ดไหมครับ ว่ามันนะ แล้วก็ผมด้วยนะ โอเคครับ ผมไป คลิปนี้มันอาจจะแบบดูกากกากหน่อยนะ หน้าไม่น่าเล่นแบบกูเลย มันไม่ มันก็สีของ กากมันก็ต้องฆ่านะ ตีบอส แต่ไม่เอาของก็ได้ นั่นแหละ นี่กำลังทำอะไร กำลังจะตกไม่ได้นะ ไม่เอาเด้อ โอเค ตอนนี้ถึงเกาะเรือผีแล้วนะครับ แต่ผมเวลไม่ตันเลย แต่ผมก็ไม่สู้อยู่ดี เพราะผมยังไม่มีอาวุธอะไรต่อกรกับมันได้ มันต้องมีหมัดก็อตแน่เลย แล้ว อย่าเพิ่งไป ฟูมูนบู อย่าเพิ่งไป เพิ่งมาถึงเกาะเรือผีเอง ได้แล้วทุกคนได้แล้ว เอ็ด โอเค จะได้ทำกีตาร์บุ๊กแล้วโอเค จำได้นะให้มัน มาอยู่ตรงวงแดงตรงนี้ ลากมันมา มันนี่ดี ตามมา เดี๋ยวผมตัดก่อนนะ นี่ครับทุกคนผมได้แล้ว แป๊บนึงนะ
ร้านมารุช็อปนะครับ
โอเคครับ
เติม Robux
โอเคนะครับนั้นตอนนี้ผมก็ทำมาถึง puzzle ถ้วยรางวัลแล้วนะ รอก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ ผมก็ ทำภารกิจหมดแล้วนะครับ เหลือแค่อย่างเดียวก็คือ ต้องไป อะไรครับเก็บไอ อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้นะมันที่อ่านว่านี่ครับผมต้องไปเก็บอันนี้ แล้วก็ การเก็บโคตรยาก เอานะครับไป ไปนะครับนะ ผมจะได้กีต้าร์บุ๊กแล้วในที่สุด ไปกันนะครับนะ นี่ก็ทุกคน ตอนนี้ผมได้ของใหม่แล้ว
ครับ
นะครับนะ ผมขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับ โอเค ถึงจะไม่สำเร็จก็จริงก็เดี๋ยวกลับมา